อืม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแวนการ์ดกันนะครับ ซึ่งเรามีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นคุณต้นกล้านะครับ
แล้วก็คุณโมโมนะครับ
แต่คุณต้นกล้าเขาจะเป็นคนอ่านเอฟเฟกต์การ์ดทั้งหมดเลยนะครับ
เฮ้ย
วันนี้เราจะมารีวิวกล่องสีเขียวกันก่อนนะครับ คุณต้นกล้าครับ รับไปส่งการ์ดมาทีละใบนะครับ
ครับ
แกะกล่องเร็วๆดิครับ เร็วๆดิ
ครับแป๊บนึงครับ
แม่ง
แป๊บนึงครับรอสักครู่นะครับ
เราจะรีวิวตั้งแต่ใบแรกถึงใบสุดท้ายนะครับ เอ้ย เราจะรีวิวเฉพาะการ์ด deck คาเงโร่นะครับ คุณส่งมาให้ผมทีละใบแล้วเดี๋ยว เอ้ย เอามาให้ผมหมดเลย เดี๋ยวผมจะส่งให้คุณอ่านเอฟเฟกต์ทีละใบครับ แล้วก็อ่านชื่อด้วยนะ นี่คือการ์ดหนึ่งใบนะครับ ใบแรกครับ อ่านครับ อ่านชื่อและความสามารถครับ
วันเกิดนี่ค่ะ
อย่าเกรียนดิครับ เร็วๆครับ นี่มันไม่ตลกนะครับ เร็วครับ
อ้าวไม่มี
งั้นผมอ่านเองก็ได้วะ ดาชื่อของการ์ดใบนี้ก็คือ
เวียกูดอะ
Dragonic Overlord นะครับ ความสามารถแรกก็คือถ้าไม่มีแวนการ์ดที่เป็น deck ของคางเงโร่
นี่ก็เป็นก้อน
ก็ไม่สามารถพอแม่งไม่อ่านแม่งไอ้สัตว์ตัดครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดแวนการ์ดกันนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เห็นคลิปที่แรกไปแล้วนะครับ นั่นผมก็แค่มารีวิวเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรทำก็อันนี้ผมจะเริ่มเปิดตัวของผมเองแล้วนะครับ สีม่วงกันด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับคุณ